นี่ป้าเก็บใบไม้ได้จำนวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปไว้ไปเทที่สวน เดี๋ยวป้าจะพาไปดูที่สวนด้วยว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเอาเต็มจนเกินไปเราก็จะยกค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก็พอยกง่ายดีเนาะ นี่แปลงนี้ป้าก็เตรียมมาไว้เพื่อที่จะเอาใบไม้มาลงนะคะ แต่วันนี้ยังไม่สำเร็จก็เลยต้องเอาไปเทที่ข้างหลังสวนก่อนเนาะ แวะดูต้นเสน่ห์จันทร์ก็ ใบก็จะค่อนข้างเหลืองนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูแลตรงนี้ใบตกแล้วใบนี้ ถ้าใบเหลืองแบบนี้เราควรเอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาตกไปใส่ใบอื่น ใบอื่นจะมีปัญหาเนาะ ว้าว มาดูฝัก ต้นชองโคค่ะนี่ดอกเขาก็สวยได้ฝักได้แล้วเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราก็มาเก็บพันธุ์ได้แล้วเนาะถ้ามีฝักแห้งๆเราก็มาเก็บได้แล้ว ดอกก็ค่อนข้างเยอะนี่ค่ะ แห้งแบบนี้ประมาณนี้เนาะ แห้งแบบนี้ เดี๋ยวเราก็เก็บไปทำพันธุ์ได้แล้วค่ะ นี่ฝักของเขานะคะเนี่ย แห้งอย่างนี้ แบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปขยายพันธุ์ได้จ้ะ นี่แบบนี้ฝักชองโคเขาจะดอกออกมาสวยแบบนี้เขาจะมีดอกขาวกับดอกสี ดอกขาวอันนี้ หนอนกินไป ตอนนี้เห็นแต่ดอกสีม่วงนะคะนู่นดอกสีขาวป้าพาไปดูเนาะ เจอแล้วดอกสีขาวนู่นข้างบนดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะดอกสีขาว สีขาวสวยมากเลยค่ะ สวยสวยนะคะ นี่ก็สีขาวนี่ไงนี่ไงใกล้มือป้าก็ไม่มองไม่เห็นเนาะนี่สีขาวสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้ไปดูในสวนว่าป้า เทใบไม้อย่างไรเนาะ สวนของป้าก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ป้าก็จะปลูกประมาณนี้เลยค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไงคะกองปุ๋ยหมักของป้า นี่ก็ทำไปเรื่อยๆเลย โอ้ตอนนี้ มะเขือ มีค่อนข้างมีความสวยขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะไว้ตรงนี้ก็งอกแล้วค่ะเนี่ยโอ้โหดีจังเลยค่ะ ดีต่อใจมากๆเลยนะคะนี่ไง แปลง ปุ๋ยหมักของป้าตรงนี้มีความแหว่งเนาะป้าก็เลยจะเอามาเท ไปแบบนี้ให้เขามีความสม่ำเสมอกันแล้วเราก็จะได้เอา ต้นกระถางต้นไม้มาวางแบบนี้ ที่เราปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยนะคะ เอามาวางแบบนี้ แล้วเราก็มารดน้ำพอรดน้ำเสร็จน้ำที่เรารดต้นไม้ก็กลายเป็นรดกองปุ๋ยหมักไปด้วย มีประโยชน์สองต่อ เห็นไหมคะ การทำปุ๋ยหมักทำไม่ยาก ขอให้เรามีแนวคิดว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ พอเราปลูกทีละกระถางวันละกระถางใช่ไหมคะ เราก็มาวางเรื่อยๆ วางเรื่อยๆ วางเรื่อยๆ วางจบตรงนี้เราก็วนไปตรงนี้ต่อ วนไปตรงนี้ต่อ แล้วก็มาจบตรงนี้ พอจบตรงนี้เราก็ทำต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยหมักและการดูแลต้นกล้วยของเราไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะต้นนี้มีความสวยความงามแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะได้กินสิ่งที่เราทำเหตุดีก็ได้ผลดีออกมานะคะ ป้าอยากให้ทุกคนได้คิดแล้วก็ลงมือทำนะคะทำแบบพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดแบบนี้นะคะ เราจะได้สนุกและมีความสุขในการทำงานนะคะ นี่ก็ป้าก็คิดเองทำเองนะคะ คิดเองทำเองทั้งหมดก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ